ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ ไพ่ของชาวราศีสิงห์เดือนกันยายน โดยมีไพ่ Eight of Wands King of Wands The High Priestess The Wheel of Fortune Knight of Swords Ace of Swords Four of Wands The Moon King of Pentacles Page of Wands The Hangman The Chariot ไพ่สรุป King of Cups พลังงานโดยรวมของเดือนนี้ พลังงานของชาวสิงห์ในด้านความรัก อบอุ่นมากขึ้น มีทั้งความลึกซึ้งทางอารมณ์ และความตื่นเต้นที่เติมไฟให้หัวใจ คุณจะสัมผัสได้ถึงความโรแมนติกที่เข้ามาอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคง และยังมีการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ก้าวไปอีกระดับ ไพ่ King of Cups คือพลังงานหลักที่ให้ผลโดยตรงกับคุณชาวสิงห์ในเดือนนี้ คือความรักที่มีความมั่นคง อบอุ่น ละมุน และเข้าใจลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ความรักแบบหวือหวา แต่เป็นความรักที่มาจากใจจริง มีความเสียสละ การประคับประคอง และความสุขสงบทางใจ
พลังงานไพ่ของคนโสด ไพ่เด่นมีไพ่ The Moon Knight of Cups Ace of Swords Four of Wands เดือนนี้หัวใจของคุณกำลังเปิดกว้าง ความเหงาที่เคยมีเริ่มจางหายไป และคุณมีโอกาสที่จะได้พบใครบางคนที่เข้ามาจุดไฟความรักอีกครั้ง คนนี้อาจจะเข้ามาในลักษณะโรแมนติก อ่อนโยน เอาใจใส่ หรือมาพร้อมความจริงใจอย่างชัดเจน คุณอาจได้เจอใครสักคนจากการเดินทาง งานเฉลิมฉลอง หรือแม้แต่โลกออนไลน์ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนหัวใจกลับมามีชีวิตอีกครั้งสำหรับคนมีคู่ จากพลังงานไพ่ The High Priestess Wheel of Fortune Eight of Wands The Chariot King of Swords เดือนนี้ความรักของคุณและคู่มีโอกาสพัฒนาไปอีกขั้น บางคู่จะได้พูดคุยเรื่องอนาคต เรื่องการวางรากฐานที่มั่นคงขึ้น บางคู่มีโอกาสเดินทางไปด้วยกันทำให้สายสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ถึงแม้บางครั้งจะมีความเงียบ ความเก็บงำความรู้สึก แต่ก็จะสามารถเปิดใจต่อกันมากขึ้น ความรักของคู่สิงห์ในเดือนนี้ จึงเหมือนผ่านบททดสอบ และพบว่าสายสัมพันธ์นี้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมสำหรับคนมีคนคุย พลังงานไพ่เด่นมีไพ่ Prince of Wands Knight of Wands Two High Priestess และ The Hanged Man คนที่คุณคุยด้วยเหมือนจะมีไฟแห่งความหลงไหล ความสนุก ความตื่นเต้นเข้ามา แต่ก็มีช่วงที่เหมือนนิ่ง หยุด หรือคลุมเครือบ้าง บางครั้งเขาอาจยังไม่ชัดเจน แต่ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้กำลังค่อยๆ ก่อตัวเป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งขึ้น ถ้าคุณอดทน รักษาความจริงใจและค่อยๆ เปิดใจให้กัน คุณจะพบว่าเขาเริ่มเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง และมีโอกาสพัฒนาต่อไป สำหรับคนที่เลิกรากันไปแล้ว พลังงานไพ่เด่นมี The Hanged Man The Wheel of Fortune Ace of Swords และ Knight of Swords คนเก่าหรือความรักที่จบไปแล้วกำลังถูกนำกลับมาให้คุณได้ทบทวนในใจ บางคนอาจมีโอกาสสื่อสารกันอีกครั้ง ไพ่ชี้ว่ามีการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลง ที่อาจทำให้คุณได้บทสรุปใหม่ๆ ถึงแม้ไม่กลับมาคบกัน แต่คุณจะได้ความกระจ่างชัด ได้เรียนรู้และทำให้หัวใจคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง สรุปพลังงานความรักของชาวสิงห์ในเดือนกันยายน เดือนนี้ความรักของคุณเต็มไปด้วยความโรแมนติกที่ลึกซึ้งและการเปิดใจ ความรักไม่ใช่เรื่องผิวเผิน แต่เป็นสิ่งที่มอบพลังใจ ความอบอุ่น และการเติบโตทางอารมณ์ไพ่ King of Cups ยืนยันว่าไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะใด คุณจะได้รับความรักที่มีคุณภาพ ความเข้าใจและความผูกพันที่แท้จริงค่ะ
หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ